สวัสดีค่ะตอสถานีการจนมณีเสถียรนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่วงของรวยเลือกได้ค่ะ กับผลิตภัณฑ์หลากหลายนะคะ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ในเครือของบริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ สินค้าทางด้านการเกษตร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สินค้าเกี่ยวกับในด้านความสวยความงามค่ะ รวมถึงนะคะสินค้าเกี่ยวกับทางด้านรถยนต์ด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะ ที่คุณจะต้องมีติดบ้านเอาไว้ แล้วก็จะบอกเลยนะคะว่าเป็นอเนกประสงค์จริง ๆ ค่ะ จะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ อย่าลืมว่าช่วงท้ายรายการเรามีมาแจกกันอย่างแน่นอนด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับผลิตภัณฑ์ของ B Clean แล้วด้วยนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ค่ะ คุณนิธิจันทพัวสิริสินนะคะ และผู้จัดการฝ่ายการตลาดคุณจิระปียาดวงแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะโอ้โห
นี่ครับ
จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของ B Clean มีเยอะมากนะอย่างที่เห็นทางด้านหลังเนี่ยก็หลากหลายผลิตภัณฑ์จริงๆนะคะ
ครับ ครับ
อยากให้คุณนิธิเล่าถึงบริษัทนิดนึงก่อนเลยละกันนะคะค่ะ
ครับ ก็อย่างที่เราเรียนให้ทราบมาหลายเทปแล้วนะฮะ
ค่ะ
จริงๆบริษัทเราเนี่ยผลิตส่งให้กับโรงงานอุตสาหกรรมมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อืม
นะครับพอผ่านจากนั้นมาปุ๊บเรามามองเห็นว่าทำไมโรงงานถึงจะได้ใช้แต่ของดีอย่างเดียว
ค่ะ
เราก็มองว่าผู้บริโภคควรจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีหรือว่าดีกว่าท้องตลาดที่เป็นอยู่นะครับเราก็เลยคิดว่าเออควรจะทำตลาดคอน
อืม
sumer ทั่วไปโดยใช้เป็นแบรนด์ Be Clean
อืม
ซึ่งในท้องตลาดอาจจะยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ค่ะ
ตอนนี้สินค้าเราเนี่ยไปแพร่หลายอยู่กับอีกระดับหนึ่งอยู่หมายความว่ากลุ่มลูกค้าที่ใช้ของเราส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีรสนิยมหน่อยนึงนะครับมี
อืม อืม
ความคิดที่จะใช้สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีจริงๆเพราะว่าด้วยราคาอาจจะสูงกว่าท้องตลาดนิดนึงแต่คุณภาพเนี่ยสูงกว่าห้าเท่า
ค่ะ อืม โอ้
ซึ่งบางคนพร้อมจะจ่าย
ค่ะ
นะฮะแต่คนทั่วไปอาจจะรู้สึกเกินความจำเป็นหรือเปล่าหรือไม่จำเป็นหรืออะไรก็ได้อะไรเงี้ยฮะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้กลุ่มที่ใช้ของเราประจำก็คือการบินไทย
อืม
นะฮะตั้งแต่คนที่ซ่อมเครื่องบินนะฮะ
ค่ะ
ช่างที่ซ่อมเครื่องบินเขาเรียกว่าฝ่ายช่างเนี่ยก็ใช้ของเราอยู่นะฮะเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ที่ครัวการบินเขาเรียกว่าคนที่ทำกับข้าวขึ้นเครื่อง
อืม ค่ะ
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์บีคลีน
อ
นะคืรับหรือคนที่เป็นแอร์โฮสเตสคนที่ทำงานภาคพื้นดินของตัวการบินไทยเองก็ใช้ผลิตภัณฑ์บีคลีนนั่นหมายความว่าองค์กรนี้รักความสะอาดแล้วเน้นคุณภาพมากกว่าราคา
ม อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้นสินค้าของเราค่อนข้างจะมุ่งในกลุ่มกลุ่มเหล่านี้ก่อน
ค่ะ
เราก็เลยเล็งเห็นว่า Joy and Coin น่าจะมีสมาชิกที่เล็งเห็นคุณภาพมากกว่าราคานะครับและมองเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์สูงสุดกับชีวิตมากกว่าที่จะมาถูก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 แล้วชีวิตเราก็ถูกตามไปด้วยก็คือ
อืม อืม
ขาดความปลอดภัย
ค่ะ
นะฮะ
วันนี้เราก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่ยืนยันเลยนะคะว่าได้คุณภาพนะคะมีมาตรฐานระดับการได้รับการยอมรับจากบริษัทองค์กรใหญ่ๆ
ครับ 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 ครับ
โรงงานใหญ่ๆ
ครับ
มามากมาย
ครับใช่ครับ
วันนี้ผู้บริโภคมีโอกาสใช้แล้ว แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์อเนกประสงค์จริงๆ ใช้ได้หลากหลายมากๆ
ครับ
ใช่ค่ะอือฮึ
เลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ในวันนี้ของเรานะคะ ให้คุณจิราปิยาแนะนำนิดนึงตัวนี้นะคะ
อ่า
เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรคะ
อ่าตัวนี้นะคะจะใช้ชื่อว่าขจัดคราบฝังแน่นและเครื่องประดับนะคะ
อืม
คือในส่วนคำว่าขจัดคราบฝังแน่นเนี่ยก็คือแสดงว่าทุกอย่างเลยที่มีคราบสกปรกติดแน่นอยู่
ค่ะ
โดยน้ำยาทำความสะอาดทั่วไปนี่เอาไม่อยู่ละ
ครับ
นะคะ
อืม
มันก็ต้องถึงตัวนี้แล้วล่ะนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสูตรเข้มข้น
ค่ะ
นะคะสำหรับคราบที่แบบ ลึกแน่นนานนะคะ บางคนทิ้งคราบนั้นไว้เป็นปีๆเลยก็มีนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ส่วนตรงนี้นะคะคือเอายกตัวอย่างเลย เอาเริ่มต้นที่ในบ้านเราก่อน
ค่ะ
คราบที่ฝังแน่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของโซนของห้องครัว คราบไขมันฝังแน่น
อืม ค่ะ
จากการทำกับข้าวน้ำมันทอดปลากระเด็นเต็มผนังไปหมด
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ หรือแม้แต่ตรงในส่วนของโซนหัวเตาแก๊ส อันนี้สัมผัสพวกน้ำมันหรือว่าคราบไหม้ที่มันแห้งติดอยู่
เหนียวมากอ่ะพาคุณผู้ชมเข้าครัวก่อนเลยแล้วลองสำรวจดูอะไรบ้างคือ
เหนียวมากนะคะ นะคะ อ่า
<laughs>
ตรงใกล้ๆเตาแก๊สตรงที่ผนังที่น้ำมัน
อืม ใช
ใช่ครับ
กระเด็นมัน่เช็ดไม่ออกนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วคิดดูสิคะ ตรงส่วนนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนที่เราทำอาหารทานอ่ะคือมันต้องเน้นอนามัยกันนิดนึง
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะ ไม่ใช่หน้าตาอาหารออกมาสวยงามแต่ไปดูเบื้องหลังนี่รับไม่ได้นะคะตัวนี้เป็นทางเลือกเลยค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพรักสุขอนามัยที่ถูกต้องนะคะ
<laughs> ค่ะ
ฮะ
ใช้ง่ายๆเลยนะคะ เห็นขวดจิ๋วๆอย่างเงี้ยแต่ประสิทธิภาพเขาดีมากนะคะแค่ฉีดพ่นเพราะนี้จะเป็นลักษณะของหัวสเปรย์พ่น
อืม
คือประหยัดน้ำยานะคะ อย่างตรงในส่วนของเชลฟ์ที่มันเป็นโซนที่เราทำครัวทำอาหาร
ครับ
คราบไขมันต่างๆที่ติดแน่นนะคะ แค่ฉีดพรมลงไปนะคะ แล้วก็วนด้วยแปรงหรือว่าจะเป็นพวกสกอตไบรท์อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ชุบผ้าเช็ดน้ำออกหรือว่าจะล้างแล้วแต่เราเลยนะคะทำความ
ครับ
อืม
สะอาด คือเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกไม่ต้องฉีดซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วไม่ออก
ค่ะ
น้ำน้ำยาตามทำตามท้องตลาดบางอย่างนะคะ
ครับ
คือวนวนยังไงก็คือปวดแขนอะมันไม่ออก
อืม ค่ะ
นะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ครั้งเดียวเห็นผลออกแน่นอน
ค่ะ
นะคะอ่า
ในเรื่องของการทำความสะอาดในครัวคราบน้ำมันต่างๆคราบที่ฝังแน่น
อือฮึ
ครับ
ต่างๆนี่
ครับ
ค่ะ
คือใช้ได้หมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
รวมไปถึงพวกกระทะที่ไหม้หลังเตารีด
อือฮึ
อื ม
นะครับคือคือคราบตัวนี้เนี่ยเอ่อต้องเรียนว่าพวกคราบคาร์บอนไขมัน
ค่ะ
จัดการได้อย่างอยู่หมัดอย่างแน่นอน นะครับซึ่งตัวนี้จะลามไปจนถึงเอ่อ
อ๋อ
พวกยางมะตอย
อืม
หมากฝรั่ง liquid paper หรือคราบน้ำท่วม
ค่ะ โอ้ที่เป็นคราบๆติดปูนติดอะไรอย่าง
ใช่
อือ
เงี้ยนะคะ
พวกสนิมที่เกิดจากวงล้อของมอเตอร์ไซค์
ฮึ
เห็นไหมฮะคราบน้ำมันที่เปื้อนมาจากการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วโซ่เซอร์อะไรเลอะเทอะไปหมด
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตัวนี้ใช้ได้ได้ครับแต่ที่เหนือกว่าจริงๆ ต้องเรียนเลยว่าอย่างในท้องตลาดที่เราเห็นก็คือมิสเตอร์ตัวสีส้มอะฮะ
ค่ะ
นะฮะที่เขาทำความสะอาดนั่นคือตัวนี้จะเข้มกว่านั้นห้าเท่า เรียนได้เลยว่าตัวนี้จะเข้มกว่าห้าเท่าหมายความว่าห้าเท่าเรามองไม่ออกเอ๊ะห้าเท่ายังไง
อืม ค่ะ
นึกตัวอย่างง่ายๆเวลาเราไปสั่งข้าวหมูแดง
อืม
ขอไข่ด้วยนะ
ค่ะ
ให้ใส่ไข่ด้วยบางเจ้าก็ใส่หนึ่งในสี่ของไข่หนึ่งฟอง
ค่ะ
แต่ของเรานี่ใส่เต็มเลย
อืม
ใส่เต็มฟอง
เข้มข้นมากได้เยอะกว่า
ครับ ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าในท้องตลาดส่วนใหญ่จะคำนึงถึงราคา
ค่ะ
นะครับอย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่แรกว่าเรามุ่งเน้นที่คุณภาพ
อืม ค่ะ
เพราะว่าการที่เราใช้สิ่งที่ดีมีมูลค่า ชุดครัวเราก็เป็นหมื่น เราไปซื้อหกสิบเจ็ดสิบบาทมาทำความสะอาดของเป็นหมื่น
อืม
เรามองว่าคุ้มนะถ้ามันเสียเราจะไปฟ้องเขาหกสิบกว่าบาทคงไม่คุ้มใช่ไหมฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่หลักร้อย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับซึ่งคุ้มค่าแล้วก็ดูแล้วมัน balance กันกว่าใช่ไหมครับแล้วก็แต่ตัวนี้ไม่ใช่แต่ล้างแบบนั้นได้อย่างเดียวตัวนี้สามารถล้างพวกเครื่องประดับได้ครับ
ค่ะ
พวกเครื่องเงินเครื่องทองเครื่องเพชรนะฮะหรือพวกกระทะทองเหลือง
อืม ค่ะ
นะฮะซึ่ง ต้องบอกว่าล้างยากมากๆแต่ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้
อืมนะคะ
นะฮะครับ
อือฮึ
ในเรื่องของการทำความสะอาดอันนี้ต้องผสมน้ำหรืออะไรไหมคะ หรือว่าสามารถที่จะฉีดพ่นไปเลย อย่างเช่นสมมุติในห้องครัวอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ครับใช้ได้ทั้งสองอย่างเรียนอย่างนี้ในกรณีที่เป็นคราบสกปรกทั่วไป
ค่ะ
ไม่ได้เกาะจับซะจนน่าเกลียดน่ากลัวอย่างนั้น ใช้ผสมน้ำได้ครับหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ได้เลยหรือถ้าเป็นเหนอะเนอะก็สามารถฉีดได้เลย
อืม
ทั้งสองอย่างนี้เราสามารถใช้เพียวๆได้ ในกรณีที่เราใช้เพียวๆหนึ่งมันเหนอะมาก สองต้องการทุ่นแรง
อืม
ถ้าเรายิ่งไปเจือจางเขาด้วยน้ำประสิทธิภาพน้ำยาจะลดลง
ค่ะ อืม
เหมือนอย่างที่ผมเรียนก็จะเหลือจากห้าเท่าก็จะเหลือแค่สี่
อือฮึ
สามสอง
ค่ะ
หนึ่ง
อือฮึ
อ๋อ
มันจะลดลงไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราใช้เพียวๆแรงในการขัดหรือทำความสะอาดก็จะเบาลง
อือ
นะครับ
อืม
ฮึ
ประสิทธิภาพของน้ำยาก็จะเกิดได้อย่างเต็มร้อย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ใช้ได้หมดเลย อย่างเช่นสมมุติว่าในครัวอย่างที่เห็นภาพเนี่ยนะคะ บางคนบอกว่า โอ้โห น้ำมันมันฝังแน่นความ
ครับ
ใช่ค่ะ
เหนียวความหนืดมันมี แต่อันเนี้ยคือฉีดเอาไว้แล้วเช็ดได้เลยการทำความสะอาด ถ้ามันง่ายขนาดนั้นเนี่ย มันจะกัดไหม
ครับ
มันจะเป็นอันตรายไหม มันจะมีกลิ่นฉุนไหมคะ
อืม
ครับต้องเรียนว่าอย่างนี้อย่างตั้งแต่เทปหลายเทปที่เราผ่านมาเคมีทุกตัวมีผลกับร่างกายหมดนะครับมันไม่ทราบหรอกครับว่าใครเนี่ย
ค่ะ
แพ้มากแพ้น้อยยังไงนะครับทุกบริษัทก็จะไม่การันตีลักษณะนั้นก็จะบ่งไว้ในนี้เลยว่าข้อห้ามก็คือห้ามเข้าตาห้ามนู่นห้ามนี่เพื่อป้องกันตัวเอง
ค่ะ
อือ
นะฮะของบริษัท
อืม
ฮึ
นั้นก็ป้องกันตัวเองแต่ในทางการใช้งานจริงๆต้องเรียนว่าถ้าเป็นผู้ที่สัมผัสน้ำยาอยู่นานๆก็ควรที่จะใช้ถุงมือช่วย
สวมถุงมือช่วยดีกว่า
ใช่ครับนะฮะ
อืม
ป้องกันดีกว่า
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะอือฮะ
คือไม่ใช่ว่ามันเป็นอันตรายมากขนาดโดนไม่ได้เลยนะโดนได้ครับแต่ว่าอย่าไม่ควรจะเอาน้ำยาไปแช่
อืม ค่ะ
มันไม่ดีอยู่แล้วในตัวของมันเองแต่ว่าที่สำคัญเลยอย่างที่ผมเรียนสารทุกตัวที่เป็นของ
อืม
B Clean ชำระล้างได้ง่ายมากด้วยน้ำ
ค่ะ
อือฮึ
เปล่าเท่านั้นเอง นะครับ
อืม
ค่ะ
สังเกตว่าอย่างสมมุติเราทำความสะอาดตรงหัวเตาแก๊สใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอฉีดเช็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 ดอะไรปุ๊บเราก็เอาผ้าไปเช็ดอีกทีหนึ่ง ผ้าก็เปื้อนเหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ
อ่าจากแทนที่เปื้อนที่กระทะหรือเตาแก๊สมาเปื้อนที่ผ้าแทน
ค่ะ มาเปื้อนที่ผ้าค่ะ
อือฮึ
เขาเรียกว่าย้ายสิ่งสกปรก
อืม
พอมาซักด้วยผ้าก็ไม่ออกอีกอะนะครับแต่
ค่ะ มันเหนียวติดผ้าไปแล้ว คราบ
ใช่
อือ
มัน
แต่ตัวนี้
ฮึ
ค่ะ
ไม่เป็นอย่างนั้น
ค่ะอือ
อืม
เช็ดคราบสกปรกจากตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยผ้า
ฮึ
ค่ะ
ที่เช็ดนั่นน่ะสามารถไปซักด้วยน้ำเปล่าก็หมดจด
อ๋อ สิ่งไอ้คราบเหนียวๆที่มันอยู่ในผ้าเราเราไม่ต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ทิ้งผ้าแล้วนะ
ไม่ต้องแล้วครับอ่าอ่า
ใช่ไม่ต้องแบบว่าเช็ดแล้วทิ้งแล้ว <chuckles>
ต้องเลยครับคุณดอแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ในส่วนของตัว น้ำยาเนี่ย
ค่ะ
ถูกออกแบบมาเพื่อการย่อยสลายด้วยน้ำ
อืม
หรือเขาเรียกว่าย่อยสลายโดยธรรมชาติ
อือฮึ
ค่ะ
นี่คือคือคือจุดหลักเลยนะที่ เทปผ่านมาเราอาจจะยังไม่ได้ค่อยเน้นให้ให้ให้ทราบตรงจุดนี้
อืม
คือนอกเหนือจากเราจะทำให้การใช้งานมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้ว
ค่ะ
แต่คุณสมบัติที่เหนือกว่าจริงๆคืออนุรักษ์ธรรมชาติด้วย สินค้าเราทุกตัวย่อยสลายด้วยน้ำหมด
อืม
ไม่ทิ้งสารตกค้าง ใน ลำธารหรือท่อระบายน้ำให้เป็นภาระกับคนอื่น นะครับเพราะว่าบางผลิตภัณฑ์ดูเหมือนจะสะอาด
อ๋อ ค่ะ
แต่สะอาดที่ตัวแต่ไปสะ
ไป
ไปสกปรก
สกปรก
เลอะที่
ที่ไปเลอะ
ที่อื่น
อื่น
อ่า
ที่อื่นใช่ค่ะ
คือคือตัวนี้เรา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 เน้นเน้นเน้นตรงนี้มากๆนะครับผมเลยบอกว่าถ้าคนไทยตอนนี้กำลังรณรงค์เรื่องอนุรักษ์ธรรมชาติลดโลก
อ๋อ ค่ะ สิ่งแวดล้อม
อื
ร้อนลด
ต่าง
โลกร้อนอะไรทั้งหลายเนี่ย
ม
ๆค่ะ
ก็ลองหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่มุ่งเน้นตรงนี้ด้วยนะครับลอง
อือ
อืมค่ะ
ดูครับ
ฮึ
สะอาดปลอดภัยการทำงานง่ายนะคะคุณผู้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ชมเห็นภาพแล้วในเรื่องของการใช้ถ้าเป็นในครัวหรือบางคนเปิดร้านอาหารมี
อือฮึ ใช
ครับ
คราบน้ำมัน
่
ครับ
คราบฝังแน่นต่างๆอันนี้เอาไปฉีดทำความสะอาดได้ค่ะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะพาไปทำความสะอาดส่วนอื่นๆ
ครับ ครับครับ
อยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้ได้อเนกประสงค์จริงๆแล้วก็
ครับ
ค่ะ
กับทุกคราบฝังแน่นด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ของ
ใช่ครับใช่ครับ
Be Clean ค่ะ
ใช่ครับได้
เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอน ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอน ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
โอกาสดีๆที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆแค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำ
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ Joy and Coin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว Joy and Coin กับเราสิคะ กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ยังอยู่กับผลิตภัณฑ์ Be Clean ค่ะ กับผลิตภัณฑ์ขจัดคราบฝังแน่นและเครื่องประดับนะคะที่ต้องบอกว่าครบทุกอย่างจริงๆ
ใช่
อย่างคราบฝังแน่นในครัวที่หลายคนเป็นปัญหาวันนี้สบายใจง่ายดาย
ใช่ครับ
อืม
เพียงแค่ฉีดแล้วก็เช็ดเท่านั้นเอง แล้วก็ที่
ใช่ครับ